สวัสดีตอนดึกค่ะ ผู้ที่ชมคลิป ป้าและ ติดตามป้า ป้าก็มีเรื่องเล่า ประสบการณ์ เรื่องจริงมาเล่าต่อ ไม่ได้คุยกันนาน เป็นเดือนเนาะ วันนี้ป้าก็จะมาเล่า ให้ฟังต่อ จาก ที่เคยเห็นผ่านมา ก็ มีอยู่ครั้งหนึ่ง นานมาแล้วแหละแต่ว่าป้ายังจำได้ดี เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆเลย สมัยก่อนเราไม่ไม่ค่อยมีโทรศัพท์มือถือนะมีก็น้อยมาก ป้าก็ ไปทำงานที่กรุงเทพตอนนั้น ทำงานที่ หมู่บ้าน อะไรสักอย่างนี่แหละป้าจำไม่ได้ แต่ว่าที่บ้านเขาจะมีโทรศัพท์โทรศัพท์บ้านเนาะ ป้าก็ไม่กล้าใช้เขาเพราะว่า กลัวเจ้านายว่า ไม่กล้าใช้ของเขา ก็ออกไปโทรตู้ข้างนอก หยอดเหรียญตู้หยอดเหรียญสมัยก่อนนะตู้หยอดเหรียญ ป้าก็ใช้เงินหยอดเหรียญ โทรศัพท์ หาลุงตอนนั้นทำงานคนละที่มีธุระก็โทรศัพท์หาลุงคุยกัน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ป้าก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวสายันเพราะว่า ไอ้ผู้ชายคนนั้นนะ เขาหน้าตาเหมือนกับสายันสัญญามาก คนเขาชอบเรียกเขาว่าก๋วยเตี๋ยวสายัน ป้าก็ไปกินแล้วก็รู้สึกว่า เขาทำอร่อยดี ป้าก็เลยอยากกินอีก ก็สั่งลุงไว้ว่าเออถ้ากลับจากทำงาน ก็ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากด้วยนะ พอดี ลุงก็เลิกงานดึกวันนั้น ป้าก็ออกไปโทรตามหิวข้าวก็โทรตามว่า ป้าเลิกงานก่อนเนี่ย ป้าก็ออกไปตามถามว่าเลิกงานยัง หิวข้าวแล้ว เขาก็บอกว่ายังยังรอสัก รออีกสักครู่เดี๋ยวก็คงเลิกแล้วแหละ ป้าก็นั่งรอนะรออีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มาป้าก็หิวข้าว ก็ออกไปโทรศัพท์ตามอีก พอโทรระยะทางที่จะออกจากบ้านไป หาโทรศัพท์ ก็ไม่ไกลนะประมาณสักร้อยเมตรนี่แหละ ป้าก็โทรศัพท์รอบที่สอง ก็เบอร์เดิมนี่แหละก็โทรประจำเบอร์เดิมโทรไปหาลุงเวลามีธุระโทรหาลุงก็ เบอร์เดิมนี่แหละ วันนั้นป้าก็ไปโทรรอบสอง มีคนรับโทรศัพท์ รับนะ พอรับโทรศัพท์ฮัลโหล แต่ว่า เสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงลุง มันคล้ายๆกับเสียงว่า โรงงาน ทำเหล็กอะไรมันจะดังเชงเชงช่างช่าง เสียงเหล็กโป้งโป้งเป้งเสียงคนคล้ายๆกับคนเมา เออนะ เออ คล้ายๆกับคุยแต่คุยไม่รู้เรื่อง ป้าก็เลยถามฮัลโหล เขาก็ฮัลโหลนะฮัลโหลเขาก็ฮัลโหลแต่เขาก็คุยอะไรไม่รู้จับใจความไม่ได้เลย ป้าก็ตั้งใจฟังนะ ตั้งใจฟังอยู่ถามว่า ไอ้ตะลิมอยู่ไหม เขาก็บอกว่า นะนะเออคุยแบบนี้แต่จับใจความไม่ได้เลยว่าไอ้ที่เขาพูดเขาพูดภาษาอะไร แล้วก็เอ๊ะก็เบอร์เดิมนี่ ก็กดโทรศัพท์วาง ป้าก็โทรอีกรอบสอง ไอ้ไอ้ไอ้เสียงไอ้เสียงเค้งค้างเค้งค้างก็ดังอีกตามเคย ป้าก็เลยถามว่าฮัลโหล นั่นใครพูดน่ะ เขาก็บอกว่า เออนะเอ้ยพูดแบบนี้ตามเคยแต่จับใจความไม่ได้เลยว่าพูดอะไรแต่ก็ แต่ก็คุยนะ แต่ไม่รู้ว่าพูดอะไร ป้าก็ฟังป้าก็เลยเอะใจว่า นั่นใคร เพื่อนเพื่อนเพื่อนตะลิมหรือเปล่าเขาก็บอกเขาก็ไม่พูดอีกเขาก็ อะไรอะไรเนี่ยไม่รู้ภาษาอะไรบ้าง แต่แต่คล้ายๆกับคนเมา เสียงหนักเสียงเบาบางครั้งก็เสียงขาดขาดให้ ต่อไปต่อมาก็เสียงหัวเราะเฮ้อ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  แล้วก็ป้าก็ฟังอยู่สักพักหนึ่ง ทีนี้ก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ่ะ ล้อเล่นหรือเปล่าใครน่ะเลยถามก็เลยถามว่าใครน่ะ เขาก็ไม่ตอบ ป้าก็เลยโมโหตอนแรกป้าไม่ได้กลัวนะป้าโมโหหรือว่าเขาแกล้งป้าไง ป้าก็เลยโมโหป้าก็เลยว่าเดี๋ยวตะลิมกลับมาแล้วจะจัดการบอกว่าจัดการเลยไอ้ใครที่มันแกล้งป้า พอดีเขาก็เลย ฟังอีกนิดหนึ่งก็เสียงเสียงข้างเสียงคล้ายๆกับคนคุยกันแต่คุยไม่รู้เรื่องแล้วกันพวกหัว สักพักมันก็ เสียงมันก็จะช้าลงช้าลงกัน ป้าก็เลย ไม่ไว้ใจเลยไม่รู้ว่าเสียงคนหรือเสียงผีป้าก็เลยวางโทรศัพท์กลัวแล้วเริ่มนึกกลัวแล้วป้าก็เลยวางโทรศัพท์ปุ๊บ กลับมาบ้านเนี่ย กลับมาบ้านตอนนั้นป้าทำงานอยู่บ้านเขากลับมาบ้านเขา ทีนี้ตื่นเช้ามา ไอ้ลุงเขาก็ไม่ได้มานะพอวันนั้นเขาก็โทรมาบอกว่า มันดึกแล้วรถไม่มีนะพรุ่งนี้ค่อยกลับ ออกไปซื้อกินก่อนนะ ป้าก็เลยไม่ออกไปซื้อแล้วมันดึกแล้ว ป้าก็เลยนอนพรุ่งนี้เช้า วันต่อมาลุงเขาเลิกงานนะ ป้าก็เลย อยากอยากจะบอกเจ้าของบ้านว่าขอโทรศัพท์ได้ไหมเขาก็เลยบอกว่า อ่าก็โทรสิบ้านเราก็มีโทรศัพท์จะออกไปเสียตังค์ กดตู้ทำไมเจ้าของบ้านเขาบอก ทีนี้ ก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาเลยเฮ้ยจะไปโทรทำไมตู้นั้นรถชนคนตายบ่อยนะ ที่ตู้น่ะไอ้มอเตอร์ไซค์น่ะชนตายที่ข้างตู้โทรศัพท์แกสังเกตเห็นไหมไอ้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 ตู้โทรศัพท์ข้างๆมันมีหลักน่ะ หลักเหล็กอะไรน่ะมันเบี้ยวเข้าไปแกเห็นไหมน่ะรถรถชนคนตายแถวนั้นน่ะรู้สึกว่าจะมีหลายคนรถชนน่ะแล้วก็ตายก็มีเจ้าของบ้าน เธอจะออกไปดึกดึกดื่นดื่นนะทีหลังให้โทรที่บ้าน เจ้าของบ้านเขาบอกว่ายายไม่ว่าหรอกโทรเลยเจ้าของบ้านเขาบอกป้าก็เออ ไอ้ที่โทรศัพท์ตามสาธารณะ บางครั้งนะก็อย่าไปไว้ใจมันนะเพราะว่า บางครั้งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่คาดเกิดขึ้นมันก็อาจจะเกิดเกิดขึ้นได้นะ ว่าเสียงวันนั้น มันมันจับใจความไม่ได้ป้ามันนึกทีหลังว่า คงไม่ใช่คนหรอก ป้าว่าคงเป็นผีหลอกป้าเลยนะ อย่าไปไว้ใจมันโทรศัพท์ ตู้ ถ้าเสียงแปลกๆอะระวังเลยแล้วก็หนีเลยบางครั้ง มันไม่ใช่คนป้าว่านะ แต่เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟังมีเรื่องน่ากลัวอีกเยอะนะ ไว้คลิปหน้านะป้าจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ประมาณห้าทุ่มแล้ว ป้าจะนอนก่อน แค่นี้นะ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกัน
Go for it.